ดาวเสาร์ย้าย 5 ราศีถึงเวลาชีวีเบิกบานด้วยบ้านการงานเงินทองและความรัก
เนื้อหารายการนี้ผลิตจากความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เอาปืนจ่อหัวให้เชื่อ แต่ชมแล้วให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่าน
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพู เจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้านที่ปรึกษาธุรกิจและนักโหราศาสตร์ขอบคุณมากๆสำหรับทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามหรือกด Subscribe ถ้าท่านผู้ชมท่านใดเพิ่งหลงเข้ามาครับนี่คือช่อง SomjateChannel กดติดตามกด Subscribe แล้วตามมาติดๆด้วยการกดรูปกระดิ่งกรุงกริ้งจากนั้นย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าที่ผมได้นำเสนอไว้ด้วยสาระความรู้ทั้งในเรื่องของโหราศาสตร์เอาแบบที่ยากถึงยากที่สุดถึงง่ายที่สุดก็มีอยู่ในนี้ฮวงจุ้ยเป็นฮวงจุ้ยเลขที่บ้านทฤษฎีเฉพาะตัวจากการศึกษาค้นคว้าอย่างจริงจังของผม20 กว่าปีแล้วครับท่านผู้ชมพิธีกรรมการเรียกเงินเข้าบ้านการทำพิธีขายบ้านขายที่ดินการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อแล้วก็ไม้มงคลเศรษฐกิจการเงินด้วยทั้งหมด6เรื่องรวมอยู่ในช่องนี้ SomjateChannel ดังนั้นเข้ามาแล้วเนี่ยท่านต้องได้รับประโยชน์สิ่งที่ผมนำเสนอเป็นประโยชน์ทั้งนั้นครับกดติดตามเลยอย่าช้าอยู่ใหญ่ ในวันที่5 ธันวาคมพุทธศักราช 2563 ก็คือปีนี้เนี่ยแหละเวลา 8:45 น.ตามปฏิทินสุริยญาติอาจารย์ทองเจืออ่างแก้วดาวเสาร์จะย้ายจากราศีธนูไปสู่ราศีมังกรหลายท่านคงจะได้เคยได้ยินได้ฟังรับรู้มาบ้างแล้วดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้ครับเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นบ้านของตัวเองภาษาโหราศาสตร์เรียกว่าดาวเสาร์เป็นเกษตรคำว่าเกษตรไม่ได้หมายถึงการทำไร่ไถนานะครับคำว่าเกษตรในความหมายของโหราศาสตร์หมายถึงความสมบูรณ์พูนสุขนั่นคือดาวเสาร์มีความสมบูรณ์มีพลังสูงสุดแต่แน่นอนครับวิถีชีวิตของคนนับล้านมีเฉพาะเพียง5ราศีต่อไปนี้เท่านั้นที่จะได้รับผลดีจากการยกย้ายของดาวเสาร์ซึ่งผมจะนำเรียนให้ท่านได้ทราบณช่วงเวลาความบันเทิงต่อไปนี้โดยเริ่มต้นกันที่ราศีที่จะได้รับพลังความหมายอันดีของดาวเสาร์อันดับที่5ได้แก่ราศีเมษนั่นคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่13 เมษายนถึงวันที่13 พฤษภาคมหรือวางดวงดาวผูกดวงลัคนาสถิตราศีเมษครับดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้ไปอยู่ในตำแหน่งการงานครับผู้ที่ตกงานโดนคัดออกโดนไล่ออกบริษัทปิดกิจการ วันๆนั่งไล่ลำดับเสิร์ชหางานติดต่องานสมัครงานไม่ได้หยุดไม่ได้ว่างเว้นแต่พอว่างปุ๊บคุยไลน์กับเพื่อนน่าน้อยใจไหมเพื่อนมันไม่มีเวลาคุยเพราะมันทำงานแต่เราไม่มีงานทำนั่งถอนหายใจไปวันๆครับแต่พอดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้ปุ๊บท่านจะมีงานทำและการทำงานครั้งนี้จะมั่นคงแข็งแกร่งยิ่งกว่าในขณะที่บุคคลใดก็ตามที่ทำงานอยู่ระหว่างนั่งทำงานเนี่ยกำลังง่วนเลยครับได้ยินเสียงแควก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 หันไปดูโดนเลื่อยขาเก้าอี้มีคนพยายามเบียดพยายามดันพยายามเขี่ยให้ท่านพ้นจากวงจรกลั่นแกล้งทุกวิถีทางให้ท่านหลุดจากตำแหน่งหลุดจากโควต้าดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้นะครับท่านจะมั่นคงเข้มแข็งยิ่งกว่าหินผามีผู้ใหญ่เข้ามาปกปักรักษาไม่มีใครกล้ายุ่งกับท่านโดยเฉพาะข้าราชการครับชื่อที่ทำทีทำท่าว่าจะหลุดจากโผหลุดจากโควต้าไม่มีทางครับคนที่หลุดเนี่ยคือคนที่พยายามเลื่อยขาเก้าอี้พยายามเขี่ยท่านไป ส่วนราศีเมษที่กำลังจะลงทุนทำธุรกิจใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมจะไปรอดหรือไม่รอดจะไหวหรือเปล่าบอกเลยครับว่าดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้ทุกอย่างราบรื่นและมั่นคงแต่ด้วยเหตุที่ว่าราศีเมษนั้นในช่วงเวลานี้จนกระทั่งถึง2ปีกว่าที่ดาวเสาร์ย้ายมาครั้งนี้มีมฤตยูกุมตำแหน่งเกิดและปัจจุบันราหูก็ล้วงทรัพย์ดังนั้นพลังของดาวเสาร์ส่งผลดีไปให้ท่านได้ในระดับหนึ่งเพราะดาวหลักๆ2ดวงที่ผมกล่าวเมื่อครู่มันอยู่ในตำแหน่งลัคนาคือมันอยู่ตรงหน้าส่วนดาวเสาร์เนี่ยมันอยู่ตรงปลายแขน ราศีที่จะได้รับผลดีจากการย้ายของดาวเสาร์ในครั้งนี้อันดับที่4ได้แก่ ราศีมีนครับนั่นคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่13มีนาคมถึงวันที่12เมษายนหรือผูกดวงวางลัคนาสถิตราศีมีนดาวเสาร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะคำว่าลาภะคือโชคลาภผมเน้นย้ำท่านตลอดเวลาว่าโชคลาภเนี่ยไม่ได้หมายถึงลาภลอยเสมอไปแต่หมายถึงโอกาสดีๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงานหรือโอกาสดีๆที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเงินด้วยดาวเสาร์ย้ายก็ไปเข้าเรือนลาภะก็คือตำแหน่งของตัวเองดังนั้นอิทธิพลของดาวเสาร์จึงส่งผลให้พี่น้องชาวราศีมีนก่อนหน้านี้เสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่เท่าไหร่ก็ไม่ถูกไปส่งสลากนมกาแพะไปชิงกับเขาบ้านนู้นเขาได้บ้านนี้เขาได้ตัวเองไม่ได้แม้กระทั่งไปจับสลากในงานปีใหม่ก็ไม่เคยได้ แต่พอดาวเสาร์ย้ายปุ๊บเงินทองจะมาหาเราและสำคัญคือสำหรับนักธุรกิจที่อยากจะลงทุนเห็นที่ดินแปลงนี้สวยมากอยากจะซื้อมาทำโครงการของตัวเองอยากจะซื้อมาเชื่อมต่อกับโรงงานของเราให้มันขยายงานงานจะได้คล่องตัวขึ้นผลิตผลงานผลิตสินค้าได้มากขึ้นอยากจะซื้อมา ทำไว้ทำบ้านอีกหลังหนึ่งให้ลูกน้องให้คนงานได้เข้ามาพักผ่อนเข้าไปติดต่อไปเจรจาพูดคุยกับคนเจ้าของที่เขาบอกฉันยังไม่ขายไม่อยากขายพอดาวเสาร์ย้ายนะครับท่านผู้ชมท่านไม่ต้องไปถามหรอกครับเขาจะมาเสนอให้ท่านเพราะเขาร้อนเงิน และขายให้ท่านน้อยกว่าที่ท่านตั้งราคาไว้ในคราวก่อนนั้นหลายเท่าส่วนผู้ที่คิดจะปลูกบ้านก่อนหน้านี้พยายามหลายรอบที่จะปลูกบ้านให้พ่อแม่ปลูกบ้านให้ตัวเองอยู่พอดาวเสาร์ย้ายครั้งนี้ท่านจะประสบความสำเร็จแต่เนื่องจากราศีมีนนั้นมฤตยูอยู่ในตำแหน่งการเงิน ทำให้การเงินของท่านนั้นไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ตรงนี้คือจุดที่ทำให้ราศีมีนจะได้รับอิทธิพลที่ดีจากดาวเสาร์อยู่ในอันดับที่ 4 มาถึงอันดับที่ 3 นั่นคือราศีตุลครับได้แก่ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนหรือผูกดวงวางลัคนาสถิตราศีตุลดาวเสาร์หมายเลข 7 เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุคราวนี้ดาวเสาร์ก็เข้าเรือนพันธุที่แปลว่าความมั่นคงหรือแปลเป็นวัตถุก็คือบ้านพี่น้องชาวราศีตุลท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองพยายามแล้วพยายามเล่าก่อนหน้านี้โครงการเขาเปิดมาเห็นบ้านสวยหอบเอกสารไปคุยกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ส่งไปหาแบงค์แบงค์มองหลักฐานมองรายได้ส่ายหน้าแต่ครั้งนี้ครับเหมือนผีจับยัดจะมีคนนำมาเสนอจะมีคนนำพาให้ท่านสามารถซื้อบ้านและมีบ้านเป็นของตัวเองได้ส่วนท่านที่มีบ้านอยู่แล้วอยากจะขยายอยากจะต่อเติมอยากจะซื้อบ้านใหม่ท่านก็มีโอกาสในช่วงตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมและนับต่อไปอีก 2 ปีครึ่งสิ่งที่ท่านวาดหวังจะประสบความสำเร็จอย่างงดงามแต่เนื่องจากว่ามฤตยูหมายเลข 0 นั้นเล็งตำแหน่งเกิดของราศีตุลอยู่ดังนั้นการย้ายของดาวเสาร์ครั้งนี้จึงส่งผลดีกับราศีตุลเป็นอันดับที่ 3 มาถึงอันดับที่ 2 ครับนั่นคือราศีกรกฎ นั่นคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคมหรือวางดวงดาวผูกดวงลัคนาสถิตราศีกรกฎแบ่งออกเป็น 2 ช่วง 2 วัยครับวัยที่ 1 วัยรุ่นหนุ่มสาวหรือคนที่ผ่านวัยรุ่นหนุ่มสาวมาแล้ว แล้วยังไม่ได้แต่งงาน คนนึงเขาแต่งงานคนนี้เขามีลูกเราส่องกระจกดูตัวเองเอ๊ะก็สวยนะเอ๊ะก็หล่อนะมีคนมาจีบเราแต่มันก็ไม่ใช่สเปคคนที่เราคิดว่าใช่สเปคมันก็ดันมีแฟนแล้ว รอบนี้ถึงคิวของท่านแล้วครับเรียนเลยครับว่า ให้หาสถานที่กำหนดเลยว่าถ้าแต่งงานในรอบนี้ฉันจะแต่งที่นี่และกำหนดธีมการแต่งงานไว้ได้เลยเพราะว่าท่านมีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจและแต่งงานในรอบนี้แน่นอนแต่บอกไว้นิดนึงครับว่าสำหรับพี่น้องชาวราศีกรกฎนั้นถ้าท่านมีคู่ครับเนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนคู่คู่ของท่านเป็นคนสูงวัย 2. คู่ของท่านเป็นคนที่มีความเคร่งเครียดจริงจังใบหน้าดุไม่ค่อยพูดชอบทำมากกว่าพูดและ 3. คู่ของท่านจะเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีคนราศีกรกฎต้องเลือกครับคือถ้าเจอเนี่ยจะมีข้อเสียอย่างใดอย่างหนึ่ง1ใน3ข้อนี้ก็เลือกเอาเองแล้วกันจะเอาอันไหนนะครับ วัยที่2ครับ ราศีกรกฎที่แต่งงานมีครอบครัวแล้ว สิ่งที่ท่านจะได้ก็คือเรื่องของการทำธุรกิจลงทุนท่านจะมีแนวทางในการทำธุรกิจใหญ่ธุรกิจใหม่ที่ประสบความสำเร็จจากนี้ไปในช่วงระยะเวลา2ปีครึ่งช่วงที่ดาวเสาร์เล็งตำแหน่งเกิดของท่านอยู่ราศีกรกฎยังมีราหูที่ทำมุมโยกหลังอยู่ราหูอยู่ในเรือนลาภะดังนั้นราศีกรกฎจึงได้รับพลังอันดีจากดาวเสาร์เป็นอันดับ2มาถึงราศีที่ดวงจะดีเป็นอันดับหนึ่งจากการยกย้ายของดาวเสาร์นั่นคือราศีธนูครับได้แก่ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึงวันที่ 15 มกราคมหรือวางดวงดาวผูกดวงลัคนาสถิตราศี ธนูดาวเสาร์คือดาวการเงินผมนำเรียนท่านก่อนหน้านี้ว่าตอนที่ดาวพฤหัสย้ายนะครับดาวพฤหัสเป็นดาวตัวตนของคนราศีธนูเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินและดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินก็เข้ามาอยู่ในตำแหน่งเกิดแต่ตอนนี้ดาวเสาร์ตามดาวพฤหัสเข้าไปทั้งตัวตนและดาวการเงินอยู่รวมกันส่งผลให้พี่น้องชาวราศีธนูนั้นจะมีความอู้ฟู่มั่นคงมั่งคั่งยิ่งขึ้นโดยเฉพาะใครที่ลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินซื้อที่ดินไว้สร้างบ้านให้เช่าตลอดเวลาที่ผ่านมาคนเช่าไม่ค่อยเต็มเช่าเช่าออกออกเข้าเข้าออกตลอดเวลาจากนี้ไปจะคืนทุนจะได้กำไรแล้วครับพี่น้องราศีธนูที่ประกาศขายบ้านขายที่ดินมาหลายปีแล้วไม่ว่าจะเป็นบ้านของเราหรือบ้านคนอื่นเราทำงานในฐานะนายหน้าก็ตามรอบนี้ท่านมีโอกาสที่จะขายบ้านขายที่ดินแปลงนั้นได้สภาพเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรก็ตามถ้าท่านเป็นราศีธนูมีโอกาสขายได้แน่นอนครับและอิทธิพลของดาวดวงนี้จะทำให้พี่น้องชาวราศีธนูไม่ว่าท่านจะอยู่ในตำแหน่งใดทำงานใดก็ตามมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่มาปลดหนี้ปลดสินมาล้างภาระล้างปัญหาทั้งหมดที่มีในเรื่องการเงิน ส่วนราศีธนูที่มั่นคงร่ำรวยอยู่แล้วท่านก็มีโอกาสสร้างฐานะแข็งแกร่งมั่นคงยิ่งขึ้นส่วนราศีธนูที่ฐานะย่อบแยบย่ำแย่จากนี้ไปก็จะมั่นคงเป็นฝั่งเป็นฝา หมดทุกข์หมดโศกในเรื่องของเงินทองนะครับ นี่คือ 5 ราศีที่ถึงเวลาที่ชีวิตจะสดใสชีวีเปลี่ยนใบหน้าเบิกบานท่านผู้ชมครับหากว่าท่านสนใจหนังสืองานเขียนของผม 1 ชุดวันนี้ 11 เล่ม 11 เรื่องราคา 1,080 บาทให้ท่านแอดไลน์ไปที่ข้างบนนะครับสมเจตแสงแต่ถ้าท่านต้องการหนังสือเลขที่บ้านเพียงเล่มเดียวทำการค้าอยู่อาศัยบ้านเลขที่เท่าไหร่ร่ำรวยเล่มนี้320 บาทแอดไลน์ไปที่คนคมบิสขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกอำนาจและบารมีครูบาอาจารย์ของผมเองอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูคุ้มครองผู้ชมทุกท่านให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงรอดพ้นจากอุบัติเหตุและโพยภัยทั้งหลายทั้งปวงที่สำคัญขอท่านมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนยิ่งยิ่งขึ้นขอขอบคุณและสวัสดีครับ
พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้องหันมามองชีวิตกันหน่อย เรื่องราวครั้งในอดีตทำผิดพลาดพลั้ง น่าดู จะดูดวงเช้าสายบ่ายคำต้องสมเจตแสงคำณเวียงกำพู